สวัสดีครับพบกับด้าชาวนาทีวี ก็วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Slasher นะ มาก็ มาเลยครับก็ไม่ต้องรอช้า อาจอยู่เปล่าอาจอยู่นะ เดี๋ยวนะ ท่านในเช้าก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็วันอาทิตย์แล้วพรุ่งนี้ก็วันจันทร์ ผมก็น่าจะได้ลงคลิปนะ น่าจะลงหมดอะครับ มีอยู่5คลิป นี่คลิปที่5ครับที่ผมกำลังอัด เพราะว่า อะไร เน็ตโรงเรียนผมแรงมากแบบบอกไม่ถูกครับ แรงจนครูไม่เอาโทรศัพท์ไปโรงเรียนเลยอะ แบบเฮ้ยป.6 เอาไปได้นะ แต่ทำไมป.5 เอาไปไม่ได้ อย่างงงเลยครับ ก็ตั้งชื่อว่า DA นะ อ๋อไม่ใช่ละ ไม่ใช่ XA เฮ้ยลบดิ เดี๋ยว ไปคลิปไปเลย
เอาให้กินกล้วยเวิร์ด
ก็ อะไรเนี่ย อัดอยู่เปล่า มันอะไรอ่ะ
ค่ะว่านี่ไปแซงแข็งแข็ง